ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่ง วางกายให้สบาย แล้วก็หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราว ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆหรือว่าผ่อนลมหายใจออกมายาวๆนี่เป็นการผ่อนคลายร่างกายของเราได้เป็นอย่างดี กายของเราก็ สบายขึ้นเยอะ ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรานั่นแหละเขาเรียกว่าความรู้ตัว เรามีความรู้สึกรับรู้เวลาหายใจเข้าเวลาหายใจออก ถ้ารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ เราพยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน ตั้งแต่เกิด เราก็หายใจแล้วแหละแต่เราขาดการสร้างความรู้ตัว ความคิดที่เกิดจากวิญญาณของเราหรือว่าเกิดจากตัวจิตของเราก็เลยเกิดปิดบังอำพราง ตัวของเขาเอาไว้ ความคิดก็มาปกปิดดวงใจเอาไว้ กายเนื้อก็มาปกปิดดวงใจเอาไว้ ความทะเยอทะยานอยากต่างๆสารพัดอย่าง เขาก็มาปกปิดตัวของเขาเอาไว้เพียงแค่ความเกิดนั่นก็หลงแล้วหลงเกิด ถ้าไม่หลงเขาก็คงไม่เกิด แต่ได้มาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ ซึ่งเป็นสัตว์อันประเสริฐ ซึ่งมีสติมีปัญญา เราก็ต้องพยายาม มาศึกษามาค้นคว้ามาทำความเข้าใจกับชีวิตของเราตามแนวทางของพระพุทธองค์ การเจริญพรหมวิหารความเสียสละ ความการละกิเลสการทำใจให้สะอาดทำใจให้บริสุทธิ์เราก็ต้องพยายามเอา มันพร่ำสอนตัวเราปัญญาโลกียะทุกคนก็มีกันเต็มปรีบ ปัญญาในทางธรรมเราก็ต้องสร้างขึ้นมาสติความรู้ตัวไม่มีเราก็ต้องสร้างขึ้นมา ความรู้ตัวไม่ต่อเนื่องเราก็ต้องพยายามทำให้ต่อเนื่อง การเกิดของวิญญาณนั้นเขาเกิดอยู่ตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะเขาเกิด เขาคิดเขาปรุงเขาแต่งเพียงแค่ตัววิญญาณปรุงแต่งส่งออกไปอันนี้สำหรับตัววิญญาณล้วนๆอาการของวิญญาณอาการของความคิดอีก ซึ่งเป็นนามธรรมด้วยกันในร่างกายของเรานี้มีอยู่ห้าขันธ์ขันธ์หนึ่งก็คือกายของเราซึ่งเป็นก้อนรูป ส่วนตัววิญญาณกับอาการของวิญญาณนั้นอีกสี่ขันธ์ ที่พระพุทธองค์ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์ ถ้าเราได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องรู้จักคำว่าความหมายของคำว่าปัจจุบันธรรม ความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันธรรมให้ต่อเนื่อง เราก็จะเข้าไปเห็นการเกิดของวิญญาณรู้ลักษณะของวิญญาณ รู้ลักษณะอาการของวิญญาณที่เขาเกิดเกิดดับดับเขารวมกันไปอยู่อันนี้แหละเขาเรียกว่าความหลงอย่างลุ่มลึก ถ้าเราหมั่น สังเกตให้ทันรู้ให้ทัน จนกว่าวิญญาณของเราจะคลายออกจากอาการตรงนี้เขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามเขาเรียกว่าพลิกจากสมมุติไปหาวิมุตติ นั่นแหละเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงใจก็จะว่าง กายก็จะเบา เราก็จะเห็นการเกิดการดับของอาการของวิญญาณชัดเจนว่าเรื่องอะไรหรืออาการของวิญญาณได้ชัดเจน ว่าเรื่องอะไรที่เขาเกิด ทำไมเขาถึงเกิดทำไมวิญญาณของเราถึงเป็นหลง เห็นการเกิดการดับเขาเรียกว่ารอบรู้ในกองสังขารของตัวเราเอง รอบรู้เราก็ตามทำความเข้าใจรู้เห็นตามความเป็นจริง อันนี้พูดที่หลวงพ่อพูดนี่มันพูดอยู่ในถ้ำกลางบั้นปลายแต่การเจริญสติ เราต้องพยายามสร้างขึ้นมาเสียก่อนแล้วก็ทำให้ต่อเนื่องประคับประคองมันอดทนอดกลั้น ความรู้ตัวพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ส่วนอานิสงส์บุญบารมี นี่นั้นมีกันเกือบจะเต็มกันหมดทุกคนนั่นแหละ แต่การเจริญสติการเจริญปัญญาตรงนี้มีไม่ค่อยจะต่อเนื่องกระท่อนกระแท่น เราต้องพยายามกันนะอย่าพากันปล่อยโอกาสทิ้งปล่อยเวลาทิ้ง ทุกอิริยาบถตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เราอย่าเอาความคิดปัญญาเก่าๆมาโต้แย้ง พยายามสร้างความรู้ตัวให้ได้เสียก่อนแล้วก็เห็นความคิดเก่าๆปัญญาเก่าๆของเรา จำแนกแจกแจงรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วจะหมดความสงสัยกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเราก็ต้องทำความเข้าใจให้หมดเราค่อยละจากน้อยๆไปหามากๆเดี๋ยวก็จะเต็มเปี่ยม ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกอิริยาบถกายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติอะไรคือโลกธรรม อยู่ในกายของเราหมดแล้วทุกอย่างเว้นแต่ว่าเราจะทำความเข้าใจให้กระจ่างหรือไม่เท่านั้นเองก็ต้องพยายามกันลองสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน อยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราชัดเจนให้ต่อเนื่องกันนะ ไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อนะอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้ง